โอ้ยบองบองตรงเลยนะ
ได้ได้พี่บอกตรงเลย
โอ้ยผมติดติดติดตามพี่เลยเนี่ย
ติดตามผมก็ติดตามพี่เออ
จะไปไปอยู่ในตลาดฮะ
ก็มาอยู่ตลาดอยู่พี่เปิ้ล
เออพี่เปิ้ลน่ะ
อยู่เจ๊เปิ้ลเออ
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออันชื่อตันชื่อตัน
โอ้ จับมือหน่อย
เออชื่อตีนะชื่อตีนะ
เอ้ย
ตีชื่อตีเออพี่
เออพี่เปิ้ลน่ะในตลาดน่ะ
พี่เออพี่ร้อยอ่ะโอเค
พี่ ไอ้นี่สวัสดี FIN frog Thailand
เจ้า สวัสดี FIN frog Thailand ครับผมมาแล้วครับมาตกเบ็ดนะครับ
โอ้ มาตกเบ็ดครับ
มาตกเบ็ดครับมาตกเบ็ดครับ
โอ้โหสุดยอด
FIN frog Thailand เออ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อตีชื่อตี
พี่ตี
ชื่อตีเออ
โอ้บ้านพี่อยู่แถวนี้เนี่ย
อยู่แถวนี้
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้บ้านหลังนี้เนี่ย
เอาไปไปบ้านพี่กันดีกว่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
ขอล็อกขอล็อกเออขอล็อกบ้านพี่เออ
อ๋อล็อกล็อกล็อกโอเคโอเค
พี่ร้อยนะโอเค
โอเคโอเค
คนเดียวพี่เออ
กี่บาทดี
คนเดียว ยี่สิบขอยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเลยเหรอเอ้ยขอพี่เปิ้ลน้อยจังอะ
อืม พี่ผมขอน้อยเขาเขาให้ทีสามร้อยพี่เออ
โอ้พี่เปิ้ลให้สามร้อยเลย
สามร้อยเลยพี่บอกตรง
โอ้ยเดี๋ยวให้สี่ร้อยเลยบอกตรง
จริงว่าเอาอ่ะเออ
ไอ้จริงอ่ะจริงอ่ะจริง
พี่หยิบมาหน่อยเออเออ
เออเออเออดี
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
พี่อะไรนะ
ชื่อตีชื่อตีเออ
พี่ตี ตีหิดป่ะ
ชื่อตีจ้า
เอ้ย
ขอบคุณพี่นะ
พี่โต๊ด
ชื่อโต๊ดไงพี่โต๊ด
พี่โต๊ด
เออพี่โต๊ดได้ได้ได้ช้าๆหน่อยพี่โต๊ด
พี่โต๊ดกับพี่ตี
พี่โต๊ดกับพี่ตีอ่ะ
อ่าชิบหายแล้วโอนได้ไหม
อยู่ โอนไม่ได้พี่
ไม่มีบัญชีเหรอ
ไม่มีบัญชีเลย
โอ้ยชอบมากเลยเนี่ย
ชอบไง
เคยดูคลิปอยู่
เคยดูคลิปไงเออ
พี่ตีนะ
พี่ตีชื่อตีชื่อตีชื่อพี่ตีพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
หวัดดี FIN frog Thailand ด้วย
สวัสดี FIN frog Thailand เออ ขอบคุณมากนะครับ พี่ครับพี่ร้อยพี่ครับเขาพี่ขอบคุณนะพี่นะ
เอานี่สี่ร้อยเลยให้เยอะกว่าพี่เปิ้ลนี่ พี่พี่โต๊ดพี่โต๊ดเออไปไหนอะ
พี่เข้าใจนะเออ เดี๋ยวจะบ้านก่อนผมซื้อเป็ดก่อน
อะไรวะวิ่ง
พี่ผมซื้อเป็ดก่อนนะ
วิ่งเลยไม่เอากูเลยพี่ตี
ไปซื้อเป็ดก่อน
โอเคมาเอามาแบ่งกินบ้างนะ
ได้
รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรชวนผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะจ๊ะ FIN frog Thailand เสนอ
ไอ้เหี้ยพี่ตีวิ่งหนีกูไปเลยวะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ท่าแร่นะครับจังหวัดอ่างทอง มาตกปลาแม่น้ำกันนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าทริปนี้นะครับ การตกปลาแม่น้ำของเรานะเราจะได้ปลาอะไรกลับไปบ้าง นึกอะไรไม่ออกเลย โดนไปสี่ร้อยวิ่งหนีกูไปเลย เฮ้อ พี่ตี <laughs> ไปไหนวะ <laughs> ใครรู้จักพี่ตีฝากบอกกันด้วยนะครับ ว่าผมนี่ชอบเขามากเลยเดี๋ยวขนของลงแพก่อนดีกว่า ถึงแพแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่บนแพพี่อะไรนะ แพชื่อแพอะไรเนี่ย แพเรียวท่าแร่นะครับ โอ้โห หลังใหญ่โต มีห้องแอร์ด้วย ป่าบอกต้องเปิดแอร์มันๆเดี๋ยวไปด
อ่าใช่ถูกต้องเป็นแอมมันู
ปลา ที่เขาตกได้เมื่อคืนนะ
เออ
พี่เขาตกกันอยู่แล้วเรามาต่อเขานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณใครนะ
อาจารย์ออกนู่นน่ะนั่งอยู่นู่นน่ะ
อาจารย์อ่องนะครับ
นี่แหละเนี่ยคนที่นั่งนี่แหละเนี่ย
อ๋อพี่
อ่าอาจารย์ออก
ขอบคุณพี่อาจารย์อ่องมากนะครับ ที่แบ่งวันให้เรานะ เพราะว่าตอนนี้ ป่ายุทธบอกว่าแพเนี่ยเขาเต็มไป
เต็มหมดครับ
ไปหลายวันนะ
เต็มหมด
คือใครที่ดูคลิปเรานะพอคลิปปล่อยออกไปเนี่ย คือถ้าจะจองเข้ามาเนี่ยผมมองว่ามัน ยาวอะ
ยาวเป็นเป็นเดือนครับ
น่าน่าจะเป็นเดือนนะครับ เพราะว่า คือช่วงนี้เหมือน ปลาเนี่ยมันเริ่มเข้านะครับแล้วก็คน
อ่าเพิ่งเริ่มได้กลับมากิน
อ่าคนมันมาตกกัน แล้วก็แพมันมีไม่น้อยหลังอะเดี๋ยวไปดูปลาได้ปลาอะไรไปวะพี่
สวายก็เทโพเหรอครับเทโพตัว
ไหนอะ
อาจารย์ออกมาดูเร็ว
นี่นะครับ ที่ปลาเขาได้เมื่อคืน
สามถุงสี่ถุงอะไรนั่นแหละ
เนี่ยก็จะเป็นสวายกับปลาเทโพนะ ดูนะ อันนี้เป็น
อ๋อเขาไปตลาดหมดแล้ว
วิญญาณปลา แวบมาที่อาจารย์อ่องเลยนะครับ <laughs> ทีแรกฟังที่อาจารย์อ่องผมรู้ว่าพี่แก่ ก็ไม่แก่เลย พี่เป็นอาจารย์
เปล่าครับไม่ได้เป็นนะครับว่าตกปลา
เด็กๆเล่นเล่นกัน
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
คือแกตกปลาเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ตอนที่มาอยู่บนฝั่งท่าแร่แล้ว คือทรงดีมากนะครับ ตกปลาแข่งอยู่
ใช่
นะครับแต่ก่อนตกอยู่ที่ไหนพี่
ตกสวายแข่ง ก็รังสิตครับ
ก็คืออยู่กับพวกไอ้บอยอ่ะ
ใช่ก็อยู่ตกด้วยกันมาก่อน
ไอ้บอยหลงข้าวหมูย่างนะ
ใช่ครับ
คือ
บอยแมน
ก็น่าจะเก่งอะแหละ ผมดูทรงแล้วจากฟับฟึบอะไรได้หมดเลย <laughs> ท่าหมุนมุงหมุนเบ็ดนะครับอาจารย์ออกมาตกอยู่ที่นี่ประจำ
ใช่ครับ
แล้วแล้วอาจารย์จองแพไว้ยาวเลยเหรอ
ก็จองไว้สี่วันครับวันนี้วันวันสุดท้ายผมก็เลยยกให้วัน
อ๋อ ขอบคุณอาจารย์อ๋องมากนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นไงบ้างอาจารย์
ช่วงนี้ก็
ปลาที่นี่
ปลาที่นี่มันอืดๆหน่อยแต่แพเนี้ยได้เรื่องอยู่
ยังกินอยู่
ใช่ครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวมันโลสองโลเยอะ
นะครับ อ๋อคือ
กินเรื่อยๆสนุก
เทโพนี่มีสิทธิ์ได้ไหม
มี
มีแน่นอน
มีมี
นะฮะคืออยากได้เทโพเทโพเป็นปลาเนื้อดีนะครับกินอร่อยมากนะเดี๋ยวมาติดตามชมแล้วกันว่าวันนี้พวกเราจะได้หรือเปล่า
ใช่
คือเตรียมเหยื่อมาเพียบ ไม่รู้กินหรือเปล่าอาจารย์ใช้อะไรตรงไหน
ขนมปังไส้กับหัวห่าน
ตีตะกร้อเหรอ โอ
เจีย้วจะเบ็ดเดียวจะกินดีกว่า
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองมาลำระเบิดใส่แม่งเลย
ไวกว่า
ดูดิมันกินวะ
นะ
ได้ครับได้ได้
ต้องกินนะอาจารย์นะ
ต้องกินเนี่ย
ต้องลอง
เพราะว่าเราไม่เอาอะไรตีไง มันก็เลยต้องกินไง <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศนะครับ ที่แพเรียวใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ครับไทยเรียว
นะครับ ยังไงก็ขอบคุณอาจารย์อีกรอบหนึ่ง
ท่าแร่ ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณมาก
โอเค
ยองยองยองเอาหน่อย อยู่ดิงั้นน่ะ
โอ้แรงจังอ่ะ
ไปนัดไป
ดูรีแรงจัง
ทำได้สามตัวแล้ว
ไป
ไม่แน่ใจ
เราได้ปลาเนี่ย
ได้ใส่อยู่เป็นตัว
โอ้ย โอ้โหไซส์นี้มีด้วยเหรอ
โอ้โหมาแล้วทุกคน ปลาเทโพที่ผมอยากได้ มาแล้วลูกจ๋าอันนี้ตัวเล็กนะจาน
ปลาปลากินแล้วครับ
โอ้โหนี่นี่จริงแล้วยังตัวไม่ใหญ่นะครับสำหรับตัวแรกของเราในวันนี้
เฮ้ยตัวสองสายยูมาแล้วตัว
นี่ เป็นไง อันนี้ใช้อะไรตกเนี่ย
นี่ครับ
ลำระเบิดด้วยเป็นไง
สายยูก็ทำระเบิดแหละตัวก็แข็ง
<laughs> เออเดี๋ยวไปดูกันนะครับวันนี้จะเป็นยังไงส่วนผมหนีนอนก่อน ไม่ไหว
ก็มาโขกใกล้
โขกแบบเผาขนไง
ๆถวายแล้ว
เปลี่ยนใจง่ายอย่างนะยิด
สายย
เอ้าสายยูก็โคตรหล่อเลยดิ
ู
ถ้าสายยูโคตรหล่อเลยจะบอกให้
สายยู
เออสายยูก็หล่อเลยดิเนี่ย ปลาสายยูครับปลาแม่น้ำไม้แรกเลย เป็นละ สปริงแบบโหลๆอ่ะ
ใช้ฝั่งนะ
มันน้ำมันมันมันลงไปเดินไปถึงเกาะได้แล้ว เอาเอา เอาไม่รู้เรื่อง เย็บ
เย็บ
เดี๋ยวทีหลังนะ
มันคือแค่นี้
มาตรงนี้เอาโอเค
อะไรนะ เมื่อวานกูตรวจสามรอบสามรอบแล้วไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้อยกูบอก เนี่ย เออมึงก็เป็นผู้ทำมึงไง กูนอน กูนอนมึงไง เออ แอบแหวกเขามาแอบแหวก
มาแล้วครับหูดำ แต้มที่สองแต้มแรกเล็กหน่อยนะครับ ลำระเบิดสุดสองคนชอบเยอะครับ เราเอามาเช็คแล้วผลปรากฏว่ากินจริงๆครับแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวรอดูแต้มต่อไปครับ
โดนไหม
โดน ตัวไม่ใหญ่ปลาตัวน้อย โอ้โห กูไม่อยากสับเลย ทำใจไม่ได้ไหมอ้วน
ไม่มีอะไรเลยป่ะ โหล้าโคตรแรงเลยทุกคน
เทโพครับแต้มที่สามมาแล้ว แล้วก็มีสวายปลาปลายครับ อ่ะอันนี้เราใช้ ทูอินวันขนมปังไส้โรยด้วย ลำระเบิดสูตรสองคนชอบเยอะครับ ปรุงแต่งปรุงแต่งหน่อยมาแล้วมาแล้วท่าแร่ฟิชชิ่ง
โอ้คันเบ็ดเขายกกันซ้ายมันสิบโล
โหไม่ได้ตกปลาเลยผมนะฮะมาถึงก็หลับอย่างเดียวเลยตอนนี้ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับเราก็ได้ปลามาเยอะพอสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีปลาอะไรมั่งนะครับอันนี้ก็คือปลาเทโพนะถุงเนี้ย เนี่ย แล้วก็ปลาสวายปลาสายยูนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะช่วงนี้แถวท่าแร่เนี่ยก็มีตัวเข้าตลอดนะแต่จะมีบางช่วงที่มีเยอะบ้างน้อยบ้างอะไรประมาณนี้อันนี้ที่เอาปลามากองไม่ได้ปิดคลิปนะมีโอ้โหนี่เยอะโอ้โห โหนี่บานเลยนี่ เป็นไงทุกคน นี่แค่ช่วงเช้านะครับคือได้ปลารวมๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสิบตัวนะ สิบกว่าตัวนะ โอ้โห ยังไงเดี๋ยวเราอยู่คืนนี้กันอีกคืนนะ ไปติดตามชมแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับท่าแร่ที่แพว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูมุมสูงด้วยนะครับเดี๋ยวจะบินโดรนแล้วไปอันนี้เอายกขึ้นมาให้ดูเฉยๆนะยังไม่จบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูปลารวมกันอีกที
ต้มย
นะฮะทุกคนบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ท่าแร่ ตรงนี้เขาเขาเรียกอำเภออะไรนะ
ท่าแร่ อ่าอำเภอย่านซื่อครับ
ย่านซื่อ
ตำบลเมืองย่านซื่อตำบลย่านซื่ออำเภอเมือง
นะฮะก็ถือว่าดีมากเลยนะป่าเหลี่ยมแพเนี่ยมันจอดพระอาทิตย์มันตกไปหลังเรา
ถูกต้องครับ
นะครับ
หันหน้าตะวันออก
การตกปลาระหว่างบ่ายสี่โมงเป็นต้นมาเนี่ยก็เหมือนจะ ค่อนข้างที่จะร่มรื่น
ร่มร่มเย็นร่มเย็น ร่มรื่นครับ
นะวันนี้เรา บอกตรงว่าเราเหมือนเอาลำระเบิดมาตีตะกร้อนะ
ครับ
แล้วปลาส่วนใหญ่ที่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็มาจากเนี่ยกินอีกแล้ว
ลำระเบิดด้วย อืมกินอย่างเดียว
มาจากลำระเบิดแล้วการกินตะกร้อเกี่ยวเม็ดโฟม
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับ
แม้บางครั้งเราจะใช้ขนมปังไส้หน่อยก็ได้เพื่อให้ให้มันเหนียวขึ้นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้อ่าประมาณนั้น
อืม ให้มันเหนียว นะครับแต่เมนหลักของเราเนี่ย
วันนี้เราคือเรื่องวันนี้จริงๆเราตั้งใจลอง
ลอง
ตั้งใจลองลำระเบิด
ไม่เคย
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยปกติจะ
ป่าป่ามาตกไงปกติ
ปกติจะใช้หัวหารขนมปังแผ่นพับครึ่งเบ็ดตัวเดียว
อ่า อ่า อ่าฮะ
เราจะไม่ใช้ตะกร้อประมาณนี้ครับ
อ๋อวันนี้ก็ถือมาลอง
ถือมาลองเลยครับ
ก็ถือว่า
ถือว่าโอเค
โอเคกินนะครับ
โอเคโอเคกินครับกินกิน
เพราะว่าช่วง ประมาณช่วงเนี้ยช่วงที่เรามาช่วงเนี้ยประมาณ
อืม
วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย
แปด
วันที่แปด
อ่าวันที่แปด
นะครับเดือนมิถุนาย
มิถุนา
นนะครับช่วงเนี้ยปลามันเหมือนมันจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่
อาจจะเริ่มซาซาลงละ
เริ่มจะซาซาก่อนหน้านี้ป่ามันตกกันเป็นร้อยร้อยโลนะวันหนึ่ง
ซาซาลง เอ่อสองคืนนี่ประมาณ ห้าร้อยโล
เยอะมากนะป่า
เยอะครับเยอะครับเยอะ
ปลาวัดล้วนๆเลยนะ
<laughs>
ไอ้ปลาวัดจริงๆผมจะบอกว่าผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมีปลาอยู่ได้ก็เพราะมีวัด
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
มันมีที่พักอาศัยช่วง
ถูกต้องครับ
ฤดูที่มันไม่ใช่น้ำหลาก
ใช่ครับ
มันก็จะไปหลบอาศัยอยู่ตามวัด
ใช่
ทีนี้พอฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำแดงมา
ครับ ครับ
ด้วยสัญชาตญาณการสืบพันธุ์ที่มันต้องเอากันอะ
ต้องสวนขึ้น
ปลาหรือสัตว์ทุกชนิดบนโลกนะไม่เหมือนคนตรงไหนรู้ป่ะปลา
โอ้อ๋อครับ
มันเอากันเพื่อการสืบพันธุ์
เขาครับ
แต่คนเนี่ยเอากันเพื่อความมัน
อ๋อถูกต้องครับ
นะครับ
ครับ
มันไม่เหมือนกันตรงนี้
อ่าถูกต้อง
จริงไหมอาจารย์ มัน เออเดี๋ยวก็รู้
ไม่ต้องลุงแก่แล้วลุงไม่ค่อยสันทัดเรื่องนี้ครับ
นะครับมันก็เลยสวนน้ำกันขึ้นมา
ใช่ครับ
และจังหวะเนี้ยคือน้ำมันลงปลามันจะถอยกลับ
ถูก ถูกต้อง
เราก็มาดักตกมัน
ใช่ครับ
ทีนี้มันจะไปค้างอยู่ตามบ่อทรายที่มัน
อ่าถูกต้อง
เขาไม่ได้ขุดบ่อทรายในแม่น้ำนะเขาขุดบ่อทรายข้างตลิ่งแต่ทีนี้บางทีคันมันพัง
อืมอืม ใช่เป็นเป็นบ่อเก่าๆอ่าบ่อนมนานละ
อ่า มัน มันก็เลยทำให้แม่น้ำเนี่ยกว้างขึ้น
ใช่ครับถูกต้อง
มันก็จะไปตกแอ่งในน้ำลึกอยู่อะไรอยู่นั้น
เรามาเจอ
คนก็ไปตก
ถูกมาเจอเหยื่อก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยอ่าประมาณประมาณนั้น
อ่าไปหา มันก็เลยกินเหยื่อค่อนข้างง่ายนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ เวลาเรามาตกเนี่ย วิธีเนี่ยมันก็
แตกต่างกันไป
แตกต่างนะ
ถูกต้องครับ
อย่างผมเคยมาตกริมฝั่งตอนนั้นมันก็กินข้าวเหนียวกินกล้วยกินกล้วยแขก
อือหือ อืมอืมอืมสารพัดสารพัดครับ
แดก อะไรแบบแปลกๆนะครับ
เอาถูกต้องครับ
แต่ทริปนี้เราก็ไม่ได้ตกแบบนั้นนะครับ เราลองเอาลำระเบิดเนี่ยมาตกดู
เน้นเลยครับ เน้นลำระเบิดเลย
นะ
เน้นลำระเบิดเลย
ผลประกอบการก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแหละ
โอเคครับ โอเค
นะครับถึงปลามันจะตัวไซส์ไม่ใหญ่เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาบอกมันตัวใหญ่กว่านี้
ใช่ใช่ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่มันเพิ่งมาซาสองสามวันเนี่ย
อ่ายังไงวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมนะครับ มาชมบรรยากาศแพตกปลาที่ท่าแร่มาดูพี่ๆสมาชิกที่เขาตกปลาอยู่แถวนี้นะ ว่าเขาใช้ชีวิตตกปลากันแบบไหนอะไรยังไง แต่ทีมงานเราที่มาวันนี้ก็หน้าเดิมๆโกแก่สี่สิบบวก
ครับ สี่สิบบวกครับ
นะครับ คือพวกนี้จะตกปลาแม่น้ำเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่เพราะใกล้บ้านด้วยไงใกล้บ้านเราไม่ต้องไปอะไรไกลนอกจากเราไปเขื่อนแล้วก็รวมตัวกันทีนึงอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า ผมถามป่าอย่างหนึ่ง
ครับผม
ไอปลาแม่น้ำเนี่ยอะไรอร่อยสุด
เทโพเลยครับ
เทโพเลยเหรอ
เทโพครับสุดยอด
เขาซื้อขายกันยังไง
<laughs> ยกยกเว้นพวกปลาเนื้ออ่อนพวกปลาเบี้ยวปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ มันจะมีพวกปลาแดงปลาเนื้ออ่อนอีก
อ่าปลาแดงปลาน้ำเงินอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอ่าปลา
ที่เราหาตกได้แบบเนี้ย
อ่าหลักๆหลักๆที่ตกได้ก็คือเทโพครับสุดยอดแล้วครับ
อ่า เทโพ โลเท่าไหร่
ประมาณหกสิบบาท
หกสิบ
ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยนะ ไม่ได้ตกกันแบบว่า เล่นหรือว่าเอาไปแจกหรือว่าอะไรนะ
เอาจริงจังครับจริงจัง
เป็นธุรกิจเลยก็มีบางคน
ครับธุรกิจครับถูกต้อง
ขายได้คือเราเป็นพันเลยก็มี
โอ้โหหลายๆพันครับ
นะ
<laughs> คือฤดูกินหลากเมื่อไวๆเนี้ยเมื่อต้นต้นปีเลยนะ แพแพที่เห็นนู่นน่ะ
ครับ
เทโพล้วนๆเลยครับแล้วไซส์แบบอ่ำๆเลยนะ
เขาบอกว่า อย่าว่ากันเป็นร้อยโลเลย เป็นตันนะ
โอ้โหเป็นตันครับเป็นตันเป็น
ขึ้นไปเป็นตัน
เป็นตันครับตันไว้ที่หลัง
นะครับ อันนี้ก็คือผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ตกได้อย่างนี้ทั้งปีนะ
ใช่ครับ
มันเป็นแค่ฤดูนี้นะ
ถูกต้อง
ฤดูที่ขึ้นมาน้ำขึ้นมา
ใช่
แล้วมันถอย น้ำเนี่ยฝนมันตกทางภาคเหนือ
ถูกต้องครับ
แล้วพอมันไหลปุ๊บ
ปีนี้น้ำแดงมาเร็ว
อ่า
น้ำแดงมาเร็ว
ปลาสวนมาทีนี้พอฝนหยุดปุ๊บน้ำเริ่มลงเนี่ยปลามันจะทยอย
ครับ ถูกต้องครับ ใช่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 
ล่องกลับ มันจะได้แค่ช่วงไม่กี่เดือนนะครับ
แล้วช่วงนี้จะจะกว้างครับจะกว้างท่าแร่จะกว้างเป็นเป็นอ่าวเป็นโค้งก็คือเป็นมันเหมาะที่อยู่อาศัยของเขาอะ
อ่า อ่า
เราจะว่ามาเจอเหยื่อเจออะไรด้วยใช่ไหม
เหมือนเป็นคุ้งน้ำที่แบบว่าปลามาพักหากินก่อนที่จะกลับไป
อ่าเป็นคุ้งน้ำใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่
วัดไปปทุมไป
เดิมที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 ไม่มีเลยนะแพ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีครับเราตกกันชายฝั่งอย่างเดียว แต่ตอนนี้ก็คือคนท้องถิ่นเนี่ยเขาริเริ่มทำแพขึ้นมา
อ๋อ
แต่นักตกปลาน่ะได้หมดครับเพื่อความสะดวกสบาย
อ๋อ
อ่าประมาณนี้
มีแพก็จะสะดวกสบายแต่ว่าก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเหมือนตกชายฝั่ง
สะดวกสบายกว่าครับ อ่ามีค่าใช้จ่ายหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับท่าแร่นะครับ ในรูปแบบของแพ ในมุมมองของแพนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยมาสัมผัสนะ แต่ดูคลิปไปก็ไม่ใช่ว่าแบบ เอ้ย อีกสี่เดือนกูจะมา มันจะได้แบบนี้มันไม่ใช่นะ
เอาประมาณนี้หรือเปล่าใช่ครับใช่ใช่
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับตกปลาเนี่ยมันมี
มันเป็นจังหวะ จังหวะเวลาครับประมาณ
ปัจจัยหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องอุปกรณ์
ครับถูกต้อง
เรื่องเหยื่อ เรื่องวันเวลา
ใช่ครับ
ของการมาตก
อืมสภาพอากาศอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
คือมันมี อ่า มันหลายอย่างนะครับ มันคือเสน่ห์ของการตกปลานี่แหละนะครับ เดี๋ยวยังไง คืนนี้เราก็จะมี night fishing กันอีก
ครับ
กลางคืนมันก็กิน
กินครับกินกินกิน
แต่ ถามแล้วผมเมื่อคืนไม่ค่อยกิน
เมื่อคืนไม่ค่อยกิน
เดี๋ยวไงก็ต้องลองดูนะแต่วันนี้เฉพาะกลางวันเราก็โอเคแล้วแหละเราได้ปลามาเยอะพอสมควรแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปติดตามชมภาพบรรยากาศอื่นๆอีกแล้วกันนะครับไปขอบคุณป่ามากนะครับ
ต้องลองดูครับต้องลองดู โอเคครับโอเค สวัสดีครับ
นะครับตอนนี้เราก็แนะนำอุปกรณ์กันหน่อยนะครับอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะก็จะเป็นอันนี้กี่กรัมเนี่ย แปดสิบ
แปดสิบครับ
แปดสิบ
แปดสิบกรัมนะครับแล้วก็จะเป็นตะกร้อนะครับเป็นตะกร้อตาย จามถามจานหน่อยไอ้ผูกอย่างนี้เพื่ออะไรวะ
กันเทโพสะบัดครับ
อืมเทโพมันหมุนพอเวลามันกินมันหมุน
เทโพมันหมุน
อ๋
มันพลิกตัว
หมุนแล้วเนี่ยมันจะมาโดน
อ
มันพลิกตัวถ้าเกิดถ้าเกิดเอา
ถ้าเอาเป็นอย่างนี้เป็นเอ็นขาด
ก็ขาดเลยครับ
ขายขาย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะทุกคนแล้วก็ใส่เบ็ดสองตัวเกี่ยวเป็นโฟมแต่ที่จริงเขาเขาไม่ค่อยได้ตก ไอ้ลำกันหรอกแต่เราทะลึ่งไง จังหวะเราขายลำไงเราก็เลยเอาลำมาตกกันพูดง่ายๆแค่นั้นเองจริงๆเผื่อใครจะแบบว่าถ้าถ้าเราตกลำเราก็ได้ตะโกกด้วยฮะ
ไม่ได้
แต่วันนี้ไม่มีเลย
ไม่ค่อยมี
เออ
ก็เทโพกินไม่ใช่เหรอ
เออมันเทโพไหวๆอะ
อ่ากิน
ว่าตะโกกไปไหนหมดอะ
ไม่มีแล้วตอนเนี้ย
หมด
ยังไม่เข้า
แต่อาจารย์ตกไปหมดแล้ว
ไม่ค่อยกินนะช่วงเนี้ย
เหรอโอ้ยเหี้ย ตีไกลปะเนี่ย จริงเหรอ โอ้ถ้าสุดๆต้องไม่ได้ว่ะ พูดคันหักกันดิ อยู่วันใหญ่ ใกล้แบบปะ ฮะ ลำระเบิดครับทุกคน ปลาอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ กลางคืนนะ ที่ผมตีไปอ่ะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
คันนี้เลย
โขกแล้วถ้าโขกก็หูดำ
ไม่โขกว่ะปลา
ไม่โขกหวาย
อ๋อถ้าหูดำมันจะโขกอ่ะ
อ่าหูดำมันจะโขกเลยบอกยี่ห้อเลย จุ่มไปเลยลูก เข้าช่องนู้น หวายเออริมนู้นเลยหรือมันนู่น หวายก็ไซส์สวยครับ
หวาย เข้าอย่างวะ เรียบร้อยครับทุกคนตัวแรกของคืนนี้ ฮิวเป็นปลาสวายน้ำไซส์ไม่ใหญ่มากประมาณสองสามโล
ปกติก็สามสี่โลเทโพ
อ๋อ
ถ้าซ้ายผ่านตลอดอะเก้าแปดเก้าสิบ
อ๋อมีกันด้วยไงแล้วแต่กลุ่มด้วยไง
เออ หรือหายกลุ่มใครกลุ่มมัน
เสียวจังเลยโอ้มี
เฮ้ยมันจะมันจะเสียวทำไมล่ะไม่มีอะไร
มีอะไรด้วยนี่หว่าเนี่ยกึกกึกกึกอย่างเงี้ย
ตรงนี้ อยู่เปล่า อยู่เปล่า
ใช่ป่ะ
ไหน
เปิดไฟ รู้สว่างวะสวาย
ถวาย
สวายนี่หว่าเฮ้ยมองไม่เห็นมีไฟ แค่ไฟใช่ไหมอ๋อยังเห็นอยู่
ทุกคน ตัวที่สองของคืนนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเป็นปลาเทโพหรือเปล่า แต่หนักมากเลยนะเพราะว่าตะกั่วมันก็แปดสิบกรัมแล้วอะ เชี่ยแล้วไหนจะส่วนน้ำขึ้นมาอีกอะ
เฮ้ยลองระเบิดกี่กี่ลูกใหญ่ไหมไอ้ตัวสัตว์
ใหญ่ใหญ่ผมปั้นลูกเบลเลอร์เลยอะ ผมกลัวคันหักที่เป่งเลย
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ยป่าเนี่ยลอยแล้วเนี่ย เทโพวะ
ถ้าเป็นโพจะหมุนแล้ว
ที่ลำแรกสวายสวายใหญ่ใหญ่กูแต่ตัวใหญ่ไม่ใช่ทับตัวเมื่อกี้หรอกเมื่อกี้ตัวเล็กไปเยอะ
ไม่ไหวเว้ย ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่เทโพอะ
ไม่สิ่งเราตามหา
ไม่ใช่โพพวงแล้ว
แบบใส่ด้วยกันเลย
ตัวมันขาวนวลนี้นะ
อืม ไม่
มานะครับสวายยามค่ำคืนไซส์ประมาณ สองถึงสาม โลนะครับ ขาวนวลเลย นะ ไปเดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าเราจะได้ใหญ่กว่านี้หรือเปล่าคือตกมา กลางวันเนี่ยมันก็ไซส์ประมาณนี้นะครับ สวายเจ้าพระยา ท่าแรก โอ้โห อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมของพวกเรานะหนึ่งวันหนึ่งคืน ในช่วงที่ เหมือนจะตลาดวายที่ท่าแร่นะครับว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะก็รวมๆก็มีสวายสายยูแล้วก็เทโพประมาณนี้เป็นอะไรที่ตกกันได้ประจำอยู่แล้วสำหรับแพที่ท่าแร่นี้นะ ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวดูกัน
โอ้โหไม่ขี้เหร่ครับ
เกลียดจัดเลยหวายเนี่ยแม่ชอบปาก
ยังยังแพ้ละโกกนะ
เอ่อหกโมงครึ่งนะครับยังไงเราก็ต้องกลับแล้วเพราะว่าแพเราคิดเป็นรอบนะครับรอบรอบละกี่ร้อยอาจารย์เนาะ
เจ็ดร้อยครับ
รอบละเจ็ดร้อยก็คือสิบสองชั่วโมงเจ็ดร้อยนะครับ
ใช่
เมื่อวานเราลงตอนหกโมงเช้านะครับแล้วก็เราจองไปสองรอบเพราะฉะนั้นหกโมงเช้าวันนี้เราก็ต้องออกแล้วนะฮะก็ ผลงานรวมๆก็ ไอไหวประมาณสิบสี่ สิบห้าตัวนะครับ เทโพอีกนะบานะ
โอ้
เทโบครับเทโบสามสี่
เทโพอีกสาม
อ่า
สามสี่ตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะอาจารย์สำหรับ
โอเคโอเค
ใช่
ช่วงนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงอะไรนะช่วงโล
ช่วงที่แบบว่า
low season
<laughs> มันไม่ค่อยดีนะครับกลางคืนเมื่อคืนได้ปลากี่ตัวเอง
สาม
สามตัว
แต่วัดรอบไปหก
ใช่
เออคือ
หลุดเยอะ
มีกินตลอดนะครับแต่จะบอกว่าปลาสวายที่นี่มันอะไรนะ ปริญญาตรีอะ
มันอย่างน้อยก็คาบวุฒิมหกติดปากมาตลอด
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับใครที่ชื่นชอบการตกปลานะเพราะว่ามันไม่ไกลกรุงเทพมาก
ถูกต้องครับ
อ่างทองจากกรุงเทพก็น่าจะประมาณร้อยโล
ประมาณร้อยนิด
นะครับแล้วสำหรับแผนนี้ผมว่า สำหรับใครที่ต้องการพักผ่อนนะครับคือ มันมีห้องแอร์ด้วยนะครับมีตู้เย็นมีซิงค์ล้างจานมีชามมีอะไรให้หมด
ๆอืม อืม ครบครบครับครบเครื่อง
นะครับแต่ก็ต้องอาจจะจองนานหน่อยนะอาจารย์
อ่าหน่อย
ใช่ เป็นข้ามเดือนนะครับ
อาจารย์นี่เขาจองมาสี่สี่
สี่วัน
สี่วันนะครับก็ได้ปลาคือเอาไปขายมาจ่ายค่าแพ ถ้าเป็นช่วงก่อนๆเนี่ยอาจจะมีกำไร
ใช่
แต่ช่วงนี้ก็คือเสมอตัวก็โอเคแล้ว
โอเค
เกือบไส้แตกเหมือนกันนะ
ใช่
<laughs> สำหรับใครที่อยากมาก็โทร เขามีเบอร์ต่ออะพิมพ์ไปว่าไปว่าอะไรดีวะใน Facebook
แพรแพรเรียว
<laughs> แพ
ไอ้แพรนุเหรอ
แพเรียวครับ
แพรเรียวแพรเรียวแพรเรียวท่าแร่
อ่าแพเรียวท่าแร่นะครับก็
เขามีเพจเขามีเพจอยู่
อ่าโฆษณาให้เจ้าของแพแกหน่อยนะครับก็บรรยากาศโอเคดีนะครับน้ำเนิ้มดีก็ขับรถไม่ไกลด้วยนะครับแต่ต้องเดินขนของลงมานิดนึง
อืม
นะฝากด้วยละกันสำหรับผลงานของลำระเบิดนะครับอันนี้ส่วนใหญ่นะ
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะได้จากลำระเบิดทั้งนั้นนะครับแล้วก็วิธีอื่นพวกขนมปังอะไรพวกนี้ก็อีกนิดๆหน่อยๆนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าไปไหนอย่าลืมติดตามชมอย่าลืมกด
ใช่ครับ
subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะแจ้งเตือนมาจะได้เห็นนะครับไปผมและทีมงานลาไปก่อนขอบคุณจานอ่องมากขอบคุณประยุทธ์มากครับสวัสดีครับถ่ายรูปหน่อย
ครับ